ผมเป็นสมาชิกของสมาคม ศิษย์เก่าเบญจมาราชูทิศ เลขที่ 585 นะครับ วันนี้ทางสมาคมเขานัด สมาชิกมาเพื่อ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพื่อชี้แจงกิจการต่างๆของสมาคมและที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้ก็มีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่นะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสก็ได้มา พบปะลูกศิษย์ลูกหาและที่สำคัญที่สุดก็คือ มารับรู้รับทราบในเรื่องของการดำเนินการกิจการของสมาคมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศ หากมีอะไรที่พอจะร่วมมือกันได้ช่วยเหลือกันได้ก็พอที่จะได้มาแสดงความคิดเห็นบอกกล่าวกันนะครับก็รู้สึกดีใจครับที่วันนี้ศิษย์เก่าเยอะแยะที่เขาจะมาร่วมกัน เลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางโรงเรียนเบญจมาราชูทิศ ที่มีคณะศิษย์เก่าเข้มแข็งคอยดูแลให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกับโรงเรียนตลอดมาครับ